จะโตยากกว่าอย่างอื่นหน่อยนะ
ที่นี่ปากพนังนครศรีธรรมราชและคงตะคงคงสดสดข้าวโพดนั่นเอง
มะนาว
เราอยู่ที่สวนปากพนังครับผม ใช่แลตามมีสู้มีรถไถกันโด
เห็นโทรศัพท์บางดังอยู่ตรงแถวนั้น
รถไถลุง เดี๋ยววันไหนช่างหนึ่งจะมายืมขับแว้นๆสักทีหนึ่ง พรวนดินในสวน มันเป็นของลุง <laughs> ขนำน้อย เรามาถึงนะ เราไม่เจอลุง ลุงอยู่ตรงไหนไม่รู้ รถอยู่ รถยนต์อยู่ รถไอ้ มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ แต่คนไม่อยู่ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในนู่นแหละ ในสวนนู่นแหละ ดูลอกอจะเต็มคอเลย โอ้โห มีแตง มีอะไรมีฟัก
พอนี่สุกแล้วเต็ง
ครบหมดเลยตอนนี้ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ ตอนนี้ลุงปลูกทั้งพริก ทั้ง มะละกอสองพัน เห็นว่ามีสองพัน อะไรแล้ว ฮอลแลนด์กับอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วมีมะพร้าว มะพร้าวนี่คืองามมาก แล้วก็ลุงปลูกข้าวโพดด้วย เราไปแลสวน
แล้วเต็ง
คุณแฟนข้างในดีกว่า
นั่นไงต้นขนุนพี่เจมส์
เนี่ยมีแตงด้วย ลุงลงแตงด้วย แตงไทยอ่ะ แตงลับบี้นะ
อ๋อนี่ก็สูงแล้วฝั่งนี้มันโดนดีนะ
เออ โตแล้ว โตแล้ว นี่เรามาดู ต้นขนุนที่ปลูกให้ลูกบ่าว
อืมที่ พริกหนุ่มที่
ลูกสาวกัน โตขนาดนี้แล้ว ก็ต้นย่อยนั่นโอ้
มะนาว
แค่นได้ แค่นได้
มันจะโตยากกว่าอย่างอื่นหน่อยนะมะนาว
พี่เจมเหอ พี่เจมเหอ ต้นสูงเท่าแม่แล้ว ตรงนี้มีเป็นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ อืม
ต้นหนึ่ง
มีความสุขเนาะเข้าสวนน่ะ ดูต้นกล้วยสิ กล้วยก็เพียบ
โอ้
ทำไว้ให้ลูกๆแหละ สวนนี้ เดี๋ยววันไหนเราก็ดูวางแผนก่อนเราจะมาใส่ปุ๋ยกันหลาวเลย นี่ต้นมะนาวมีประมาณสี่ห้าต้นนี้ที่เราลงลงกันไว้ก็ใช้ได้แล้วโต
ต้น ห้าต้น
แต่ดูเหมือนมีเพี้ยมีอะไรอยู่นะ
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมออกดอกเพียบเลยออกลูกด้วยเต็มเต็มไปหมดเลย
โอ
ไง้ อ๋อเป็นดอกชื่อดอกอะไรนะ
คุณนายเจ๊เจ้าของสวนเขา
พวงคราม
เราก็นะ ดูดูแลใกล้ชิดนะ
ออกดอกเป็นลูกหมด
เทคแคร์เขาเนาะ <laughs>
น้ำ
ปลาเพียบในคู
สวน เป็นท่อ
นี่ดูดิ อู้ ดูดิเต็มคอหมดเลยมะละกอ ลุงปลูกมะละกอไว้เยอะเลย
ใหญ่จัง นี่ใหญ่
ลุงแกปลูกข้าวโพดไว้ทั้งสวนเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มันยังไม่ได้แก่มาก ยังกินไม่ได้ ยังอ่อนอยู่ว่างั้นเถอะ นี่ ต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
อะไรนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลีลาวดีเออนั่นน่ะ
ลุงเดินน้ำท่อน้ำไป